สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทยรวมถึงสรุปตารางคะแนนทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 กันก่อนเป็นเกมนัดที่ 16 ของฤดูกาลในเกมคู่แรกของค่ำคืนวันเสาร์คิกออฟเวลา 18:30 น.เป็นศึกหนีตายระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 13 ของตารางเปิดบ้านพบกับ ChonburiFC ทีมอันดับที่ 15 ของตารางเกมนี้กว่าจะมีประตูเกิดขึ้นต้องรอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกเมื่อชิสนุพงษ์โชติกระโดดยิงแบบสุดสวยเข้าไปตอนแรกผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าแต่พอมาเช็ค VR มีผู้เล่น ChonburiFC ยืนห้อยอยู่ผู้ตัดสินกับคำตัดสินให้เป็นประตูของทีมเจ้าบ้านกลายเป็นจุดไคลแม็กซ์ในเกมนี้ไปเลยเนื่องจากเจ้าคอนเนอร์เป็นเด็กปั้นของฉลามชลมาก่อนแต่มีปัญหากันในเรื่องการตกลงย้ายทีมกับต้นสังกัดเก่าเลยทำให้เขาไม่ได้ลงสนามมาตลอดเลยเกือบ 2 ปีแล้วกลับมายิงทีมเก่าได้เลยในนัดแรกหลังจากที่เขา comeback กลับมาแถมกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ส่งขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บชัยชนะเหนือ ChonburiFC ไปได้ด้วยสกอร์1-0 เก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ไปครอง เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นเจ้าบ้านขอนแก่นที่ทำได้ดีกว่าที่ 56-44% โอกาสยิงเป็นทีมเยือนชลบุรีที่ทำได้ดีกว่าที่ 16 ครั้งยิงตรงกรอบ 3 ครั้งส่วนเจ้าบ้านนั้นยิงไป 13 ครั้งยิงตรงกรอบ 4 ครั้งส่วนเตะมุมในเกมนี้ขอนแก่นมีโอกาสเตะมุมแทบจะข้างเดียวเลยที่ 9-1 ครั้งการฟาวล์ไป ChonburiFC ที่ฟาวล์มากกว่าที่ 20-11 ครั้งใบเหลืองชลบุรีโดนมากกว่าที่ 4-1 ใบส่วนการผ่านบอลเป็นขอนแก่นที่ทำได้เหนือกว่าที่ 334-266 ครั้ง มากันที่คู่ที่ 2 ของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาพีทีประจวบ FC ทีมบ๊วยของตารางเปิดบ้านพบกับ BGPathumUnited ทีมอันดับที่ 4 ของตารางเกมนี้ทางเจ้าบ้านไม่มีโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐคุมทีมข้างสนามเพราะเจ้าตัวนั้นติดอบรม Pro License ใช้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนคุมทีมข้างสนามแทนลงเจอทีมเก่าเกมนี้กว่าจะมีประตูเกิดขึ้นต้องรอในช่วงครึ่งหลังเดเล่ลากบอลขึ้นมาทางซ้ายและเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษและกลายเป็นวูกึนยองนักเตะป้ายแดงของทีมยิงเข้าไปไม่เหลือส่งทีมต่อพิฆาตขึ้นนำนาทีที่ 56 ต่อมาในช่วงท้ายเกมทีมเยือนมาตีเสมอได้สำเร็จเฟรดี้อาวาเรสยิงฉลับแล้วบอลมาเข้าทางอิลฟาฟานดี้ซัดโล่งๆเข้าไปไม่มีเหลือในนาทีที่ 83 กู้ชีพให้ทัพกระต่ายแก้วได้สำเร็จจบเกมบีจีประจวบ FC เปิดบ้านเสมอกับ BGPathumUnited ไปด้วยสกอร์1-1 แบ่งไปทีมละ 1 คะแนนในเกมนี้ เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเยือน BG ที่ทำได้ดีกว่าเท่าตัวเลยที่ 67 ต่อ 33% โอกาสยิงก็ยังเป็นทางด้านของ BG ที่ทำได้ดีกว่าที่ 14 ครั้ง แต่ยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเกมนี้ และเป็นประตูเลย ส่วนเจ้าบ้านยิงไป 6 ครั้ง ยิงตรงกรอบทั้งหมด 2 ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้ยังเป็นทางด้านของ BG ที่ทำได้ดีกว่าที่ 10 ต่อ 4 ครั้ง การฟาวล์เป็น BG ที่ฟาวล์มากกว่าที่ 14 ต่อ 13 ครั้ง และใบเหลืองเป็นประจวบ FC ที่โดนมากกว่าที่ 4 ต่อ 2 ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นทางฝั่งของ BG ปทุมที่ทำได้ดีกว่าเท่าตัวเลยที่ 509 ต่อ 251 ครั้ง มากันที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 20 นาฬิกานครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 7 ของตาราง เปิดบ้านทำศึกดาร์บี้แมตช์กับราชบุรี FC ทีมอันดับที่ 12 ของตาราง เกมนี้ทีมเยือนราชามังกรมาค่อนข้างดีเป็นฝ่ายบุกกดดันเจ้าบ้านได้แทบตลอดทั้งเกม แต่จุดเปลี่ยนของเกมนี้มาอยู่ในนาทีที่ 83 เลสซี่อาโบกองกลางของนครปฐมยูไนเต็ดใช้ท่อนแขนไปอัดใส่ใบหน้าของจักรพันธ์แก้วพรหมผู้ตัดสินเดินไปเช็คที่จอ VR ข้างสนามและแจกใบแดงให้กับเลสซี่ไป เจ้าบ้านนครปฐมเหลือผู้เล่น 10 คน และกลายเป็นราชบุรี ที่ตัวผู้เล่นมากกว่ามาได้ประตูชัยจากสัญชัยนันทศิลา เปิดบอลให้กับแมทธิอุสลิมาดาวยิงตัวใหม่ของทีม โขกลูกนี้เข้าไปไม่เหลือส่งให้ทางด้านของราชบุรี FC บุกมาล้างแค้นนครปฐมยูไนเต็ดได้สำเร็จด้วยสกอร์0-1 เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเยือนราชบุรีที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยที่ 51 ต่อ 49%โอกาสยิงก็ยังเป็นราชบุรีที่ทำได้ดีกว่าถึง 3 เท่าตัวที่ 20 ครั้ง ยิงตรงกรอบไปทั้งหมด 4 ครั้ง ส่วนเจ้าบ้านนั้นยิงไปเพียงแค่ 6 ครั้ง ยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนเตะมุมในเกมนี้เป็นนครปฐมที่ได้โอกาสมากกว่าที่ 4 ต่อ 3 ครั้ง การฟาวล์เป็นราชบุรีที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 15 ต่อ 6 ครั้ง ใบเหลืองราชบุรีโดนมากกว่าที่ 6 ต่อ 1 ใบ และนครปฐมมีใบแดง 1 ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นราชบุรีที่ทำได้เหนือกว่าเล็กน้อยที่ 360 ต่อ 355 ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนกันจ่าฝูงยังคงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 37 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 30 คะแนน อันดับที่ 3 กลายเป็น BGPathumUnited มี 30 คะแนน เท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ลูกได้เสียเป็นรอง อันดับที่ 4 เป็นการท่าเรือ FC มี 29 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี 21 คะแนน มาที่โซนท้ายตารางกันบ้าง ตราด FC อยู่อันดับที่ 14 มี 16 คะแนน ชลบุรี FC อยู่อันดับที่ 15 มี 14 คะแนน และพีทีประจวบ FC ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมีเพียงแค่ 11 คะแนนเท่านั้น ในส่วนของดาวซัลโวของศึกไทยลีกอันดับที่ 1 เป็นทางฝั่งของวูกึนยองจากพีทีประจวบ FC และวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไป 11 ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยแฮมิลตันซัวเรสจากการท่าเรือ FC ที่ทำไป 10 ประตู และต่อด้วยทางด้านของริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC เอจิว่ามาตินจากราชบุรี FC และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้โดยทำไปทั้งหมด 9 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นสเวนลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไป 8 แอสซิสต์อันดับที่ 2 เป็นมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์และตามมาด้วยบรอสทาเดลี่จากการท่าเรือ FC สารัชอยู่เย็นจาก BGPathumUnited วีระเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดจอมบัจโจและเนลสันบูนิยาจากสุโขทัย FC ที่ทำไปคนละ 5 แอสซิสต์เท่ากัน ในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 9 คลีนชีตอันดับที่ 2 ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 8 คลีนชีตและตามมาด้วยอันดับที่ 3 สารนนท์อานุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป 5 คลีนชีต เรามากันที่สรุปผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้าง นัดที่ 24 ของฤดูกาลในคู่วันเสาร์คอสซอมยูไนเต็ดเสมอกระบี่ FC 0-0 สุพรรณบุรี FC ที่เหลือตัวผู้เล่น 10 คนในเกมนี้เอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไปได้ 2-1 อยุธยายูไนเต็ดแพ้ระยอง FC 1-2 และแพร่ยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 สรุปตารางคะแนนในศึกไทยลีก 2 ประจำคู่วันเสาร์อันดับที่ 1 เป็นหนองบัวพิชยะ FC มี 49 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นนครศรียูไนเต็ดมี 47 คะแนน อันดับที่ 3 นครราชสีมามาสด้า FC มี 46 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นเชียงใหม่ FC มี 41 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 5 ระยอง FC แต่ลูกได้เสียเชียงใหม่ FC มีลูกได้เสียที่ดีกว่าไล่ลงมาที่โซนท้ายตารางเกษตรศาสตร์ FC อยู่อันดับที่ 16 มี 18 คะแนน ตามมาด้วยคอสซอมยูไนเต็ดอยู่ที่อันดับที่ 17 มี 14 คะแนน เท่ากับกระบี่ FC ทีมอันดับสุดท้ายของตาราง แต่ลูกได้เสียนั้นคอสซอมยูไนเต็ดดีกว่า มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 2 อันดับที่ 1 เป็นเดวิสันจากนครราชสีมามาสด้า FC ที่ทำไป 15 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เป็นเตียโกชูลาป้าของระยอง FC ที่ทำไป 13 ประตู อันดับที่ 3 มีด้วยกันทั้งหมด 2 คน จูดีแวร์ของพัทยายูไนเต็ดและเนลสันดาซิวาของนครศรียูไนเต็ดที่ทำไป 12 ประตูเท่ากัน มาสรุปในผลฟุตบอลในศึกไทยลีก 3 กันบ้าง สัปดาห์นี้มีแข่งขันกันทุกโซน มาเริ่มกันที่โซนกรุงเทพและปริมณฑลธนบุรี FC ชนะทหารบก FC 4-0 มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ชนะนนทบุรีสบุญมีฤทธิ์ 4-1 ทหารอากาศ FC เสมอมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ 1-1 โบลาเวนสุปราการซิตี้แพ้บางกอก FC 3 สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนกรุงเทพและปริมณฑล อันดับที่ 1 บางกอก FC มี 60 คะแนน คว้าแชมป์โซนกรุงเทพและปริมณฑลไปที่เรียบร้อย พร้อมกับคว้าสิทธิ์ไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในศึกไทยลีก 3 ตามด้วยอันดับที่ 2 มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพมี 53 คะแนน อันดับที่ 3 ธนบุรียูไนเต็ดมี 52 คะแนน และตามมาด้วยสมุทรสาครซิตี้อันดับที่ 4 มี 49 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันออก ปราจีนบุรีซิตี้แพ้ BFB พัทยาซิตี้ 0-1 ราชนาวี FC เสมอ RBRU จันทบุรียูไนเต็ด 1-1 สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออก อันดับที่ 1 เป็นปลวกแดงยูไนเต็ดมี 34 คะแนน อันดับที่ 2 สายมิตรกบินยูไนเต็ดมี 34 คะแนน อันดับที่ 3 บ้านค่ายยูไนเต็ดมี 33 คะแนน เหลือเพียงแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่ยังมีลุ้นไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในอีก 3 นัดสุดท้ายต่อจากนี้ มาที่ผลการแข่งขันในโซนภาคเหนือ นครสวรรค์สี่แควซิตี้เสมอกงไกรราชยูไนเต็ด 0-0 พิษณุโลก FC ชนะโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยา 5-1 สรุปตารางคะแนนในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคเหนือ อันดับที่ 1 เป็นพิษณุโลกยูนิตี้มี 36 คะแนน อันดับที่ 2 แม่โจ้ยูไนเต็ดมี 34 คะแนน อันดับที่ 3 พิษณุโลก FC มี 32 คะแนน อันดับที่ 4 โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยามี 31 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคอีสาน สุรนารีแบ็คแคทชนะอุบลครัวนภัส FC 3-1 อุดรยูไนเต็ดชนะราศีสไลยูไนเต็ด 2-1 ขอนแก่นมอดินแดงแพ้มหาสารคาม SBT 1-6 สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคอีสาน อันดับที่ 1 มหาสารคาม SBT มี 53 คะแนน อันดับที่ 2 ศรีสะเกษยูไนเต็ดมี 52 คะแนน โดยทั้งมหาสารคาม SBT และศรีสะเกษยูไนเต็ดเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกของศึกไทยลีก 3 ทั้ง 2 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคใต้ ตรัง FC ชนะนรายูไนเต็ด 1-0 เวียงสะสุราษฎร์ซิตี้แพ้ปัตตานี FC 2-3 แกรนอันดามันระนองยูไนเต็ดชนะ MH นครศรี 1-0 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคใต้ อันดับที่ 1 เป็นทางฝั่งของสงขลา FC มี 17 คะแนน อันดับที่ 2 ปัตตานี FC มี 43 คะแนน อันดับที่ 3 พัทลุง FC มี 42 คะแนน เหลือเพียงแค่ 3 ทีมนี้เท่านั้นที่ยังลุ้นไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในอีก 3 นัดสุดท้ายต่อจากนี้ มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันตก อัสสัมชัญยูไนเต็ดแพ้ทัพหลวงยูไนเต็ด 0-1 หัวหินมาเลไลน่าชนะชัยนาทยูไนเต็ด 8-0 สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันตก อันดับที่ 1 เป็นอ่างทอง FC มี 34 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 มหาวิทยาลัยปทุมธานีมี 33 คะแนน อันดับที่ 3 ราชประชามี 33 คะแนน และอันดับที่ 4 สระบุรียูไนเต็ดมี 33 คะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 199 บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ